ครับโควิดไม่เหมือนกับการติดเชื้อทั่วๆไปนะครับที่ว่าพอหลังจากหายติดเชื้อแล้วเนี่ยอาการก็จะหายเป็นปกติ มีหลายคนที่หายป่วยจากโควิดแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ มีจำนวนมากเลยนะครับที่ยังคงมีอาการเรื้อรัง ไม่สุขสบาย ไม่สามารถกลับไปทำงานได้ รู้สึกว่าร่างกายยังไม่แข็งแรง อาการที่เจอได้บ่อยก็คือว่าอาการเหนื่อยง่ายเวลาออกแรงเวลาทำงาน หายใจไม่อิ่มหายใจไม่ทัน อ่อนเพลียหมดแรง ก็มีคำถามนะครับว่า อาการเหล่านี้เราจะมีวิธีการรักษาหรือว่าดูแลตัวเองยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ คือก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับคำว่าอาการเจ็บป่วยเรื้อรังหลังจากหายจากโควิดนะครับ เราเรียกกันว่า เป็นภาวะ long covid คือโดยทั่วไปเนี่ยการติดเชื้อจากโควิดเนี่ยอาการจะดีขึ้นภายในไม่เกิน1เดือน เราก็จะสามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติ แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งไม่น้อยนะครับประมาณ 20-30% ในคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย ยังคงมีอาการต่อเนื่องมากกว่า1เดือน อาการที่ว่าก็หลากหลายมากนะครับไม่เป็นอาการทางสมอง เช่นอาการมึนงง ไม่มีสมาธิ นึกอะไรไม่ค่อยออก สูญเสียการดมกลิ่นไป หรือว่าอาการทางหัวใจเช่นมีอาการหัวใจเต้นแรงเต้นเร็วความดันตกเวลาที่ลุกขึ้นยืน อาการทางปอดเช่นมีการไอเรื้อรัง หายใจไม่ค่อยอิ่มเหนื่อยง่าย บางคนก็มีการทางลำไส้มีอาการท้องเสีย บ้างก็มีการปวดกล้ามเนื้อ นอนไม่หลับอ่อนเพลีย อาการที่หลากหลายนะครับเป็นลักษณะหนึ่งของอาการที่เราเรียกกันว่า long covid นะครับ งั้นในคลิปนี้จะขอเน้นตรงที่ว่าอาการที่เจอได้บ่อยก็คืออาการเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรง หายใจไม่ค่อยทัน ครับแต่ว่าอาการเหล่านี้ก่อนที่เราจะสรุปว่าเป็นเกิดจาก long covid นะครับ เราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่า อาการที่เกิด จากหลังการติดเชื้อโควิดเนี่ย ไม่ได้เกิดจาก โรคที่ร้ายแรงที่ตามมาหลังจากโควิด ไม่ใช่เป็นเรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือว่าโรคลิ่มเลือดอุดตันในปอด มัน ถ้าไม่มั่นใจก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับว่าอาการเจ็บป่วยหลังจากติดโควิดมาแล้วเนี่ย เป็นจากโรคร้ายแรงเหล่านี้หรือเปล่าก่อนที่เราจะสรุปว่า อาการเหล่านี้เป็นภาวะ long covid ในคนไข้ long covid นะครับที่มีอาการเหนื่อยง่าย หายใจไม่ทันอ่อนเพลียเนี่ย ควรปฏิบัติตัวอย่างไรตอนอยู่ที่บ้านนะครับ หลายคนก็ไม่อยากทำอะไรนะครับ กลับไปก็อยู่เฉยๆ ไม่ทำไม่อยากทำอะไรเพราะทำแล้วก็เหนื่อยง่าย แต่ไม่แนะนำให้อย่างนั้นนะครับ แนะนำว่า กิจวัตรประจำวันที่เคยทำเนี่ยหรือกิจกรรมที่เราชอบเนี่ย ยังคงต้องทำอยู่ เพียงแต่วิธีการทำเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิม หมายความว่าเราอาจจะต้องมีการวางแผนมากขึ้น ในการทำกิจวัตรประจำวัน อาจจะใช้เวลาในการทำในงานแต่ละอย่างเนี่ยนานขึ้น มีการ เลือกกิจกรรมว่าอันไหนควรทำก่อนหลังนะครับ อย่างเช่นแต่เดิมเนี่ยเราเคยทำความสะอาดบ้านได้ทั้งหลังเลย แต่พอหลังจากป่วยจากโควิดแล้วเนี่ยกลับมาบ้าน ก็อาจจะทำไม่ได้แบบนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าหยุดทำนะครับ ก็ยังทำอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะ ทำน้อยลง เช่นแทนที่จะทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง ก็อาจจะทำเป็นแค่บางห้อง ที่มีความจำเป็นก่อนนะครับ แล้วเมื่อเรารู้สึกเหนื่อย ก็ต้องทำไปเราก็ต้องพักไป ข้อ2ก็คือว่าคนไข้ที่เป็น long covid เนี่ยปัจจัยหนึ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของจิตใจ ความเครียดความกังวล ย่อมเกิดตามมา ทีนี้พอเรายิ่งมีความเครียดความกังวลเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะไปกระตุ้นร่างกาย มีการสร้างสารฮอร์โมน บางอย่างที่เขาเรียกว่าอะดรีนาลีน สารเหล่านี้ก็จะไปกระตุ้นให้เราหายใจตื้น นะครับ มีภาวะที่หายใจเร็ว ขณะที่หลอดลมมีการบีบรัดหดตัว หายใจลำบาก ต้องใช้กล้ามเนื้อในการช่วยในการหายใจมากขึ้น รู้สึกเหนื่อยมากขึ้น พอเราหายใจได้ยากขึ้น ยิ่งทำให้เกิดความกลัวมากขึ้น ความกลัวไปกระตุ้นให้อาการหายใจลำบากยิ่งมากขึ้น มันก็เลยเป็นวัฏจักรวงจรที่คอย ทำให้เรารู้สึกแย่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดวงจรโดยการเปลี่ยนความคิด ให้เข้าใจว่าอาการ long covid เนี่ย สามารถพบได้ ในคนที่เป็นโควิดแล้วก็จะหายเองในที่สุด การจดจ่อเรื่องการหายใจเนี่ยจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ยิ่งรู้สึกหายใจมากขึ้น การที่เราจดจ่อกับสิ่งใดเนี่ย หรือจดจ่อกับอาการอะไรอาการหนึ่งเนี่ยกลับทำให้อาการเหล่านั้นมันเป็นมากขึ้น เช่น เรารู้สึกว่าเราปวดหัว เราไปยิ่งจดจ่อก็รู้สึกปวดหัวมากขึ้น เรานอนไม่หลับ เราไปกังวลแล้วก็จดจ่อก็ยิ่งทำให้นอนไม่หลับมากขึ้น มันต้องพยายามเบี่ยงเบนความสนใจบ้างนะครับ เปลี่ยนความคิดบ้าง มีความคิดในเชิงบวก บางคนก็จะเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็ ทำให้ตัวเองมีการผ่อนคลายมากขึ้น เช่น การร้องเพลง หรือการเล่นเครื่องดนตรีชนิดที่เป็นแบบเป่า ซึ่งกลับทำให้เราเนี่ย มีการทำงานของปอดที่ดีขึ้นด้วยนะครับ หรือมันจะใช้วิธีการนั่งสมาธิ อ่านหนังสือหรือเล่นโยคะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่เป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักมากขึ้น ลดแป้งให้น้อยลง เน้นโปรตีนมากขึ้นนะครับ สำคัญก็คือว่าพยายามดูน้ำหนักของตัวเอง ใครที่น้ำหนักเกินก็พยายามจะลดน้ำหนักลงมานะครับ สำหรับคนที่สูบบุหรี่ ก็ได้เวลาแล้วนะครับว่าถึงเวลาต้องเลิกสูบบุหรี่แล้วเพราะว่า แค่โควิดอย่างเดียวเราก็แย่แล้วถ้าเราสูบบุหรี่ยิ่งไปทำร้ายปอดซึ่งแย่อยู่แล้วเนี่ย ทำให้มันแย่ลงกว่าเดิม มันเป็นสิ่งที่เราทำได้นะครับเลิกบุหรี่ซะตั้งแต่วันนี้ เราก็จะดีขึ้นนะครับอีกประเด็นที่สำคัญก็คือการออกกำลังกาย ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยมาก นะครับหายใจไม่ทันแต่ไม่แนะนำให้หยุดออกกำลังกายนะครับ แนะนำว่าควรจะต้องออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง จะมากจะน้อย ก็คงยังต้องทำอยู่ นะฮะ โดยเรามีเกณฑ์ที่ว่า เราอาจจะออกกำลังกายไม่หักโหมมากเกินไป โดยดูที่อัตราการเต้นของหัวใจก็ได้ครับ ให้อยู่ที่ประมาณ 60% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด ในแต่ละช่วงอายุของคนนะครับ สมมุติว่าเราอายุ 40 ปี มันเนี่ยชีพจรเต้นสูงสุด ที่ 100% ก็จะอยู่ที่ 220 ลบด้วยอายุ 40 ปี ก็คือ 180 ครั้งต่อนาที อันนี้คือ 100% เราออกกำลังกายให้หัวใจเต้น 60% ของ 180 ครั้งต่อนาที ก็เพียงพอแล้วนะครับ ทำไปทีละเล็กทีละน้อยทำสม่ำเสมอค่อยๆเพิ่ม อัตรา ความหนักหน่วงของการออกกำลังกายทีละนิดทีละนิดครับประการที่4นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของการฝึกการหายใจ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าภาวะ long covid คือภาวะที่เรามีปริมาณ พลังงานเนี่ยน้อยเราก็ต้องพยายามเติมพลังงานเข้าไปพลังงานส่วนหนึ่งก็คือออกซิเจน งั้นการที่เราจะมีออกซิเจนได้มากเนี่ยก็คือต้องรู้จักวิธีการหายใจนะครับ หายใจยังไงให้ได้มีปริมาณอากาศ เข้าไปให้เต็มปอดมากที่สุด หายใจยังไงให้อากาศ หรือออกซิเจนเนี่ย มีการแลกเปลี่ยนให้ได้มากที่สุดเช่น จังหวะในการหายใจออก ให้นานกว่าจังหวะในการหายใจเข้าเขาทำกันยังไง ซึ่งในคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะเชิญนักกายภาพบำบัดนะครับให้มาช่วยแนะนำแล้วก็มาเล่าถึงท่าบริหารปอดที่เหมาะสมกับในคนไข้ที่เป็น long covid นะครับ ครับในครั้งนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับ